ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมลงสองทุ่มครึ่งหวยลาวพัฒนาออกกับท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยจะมาสรุปตัวเลขแนวทางทุกสำนักให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางสำนักใดแน่ที่ น่าสนใจ ที่ควรติดตามนะคะ ท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง งวดที่แล้วกับ หลายสำนักกับเขาอยู่ ที่แน่ๆคือของเจนางเขาบนเขาล่างของพ่อพุ่มเขา ล่างของทั้งสปป.ลาวกับของ ทั้งร้อยเอ็ดทั้งอุบลเนาะค่ะเนาะ ส่วนของเจนางเขา ห้าแปดแปดห้ากับ เจ็ดแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สรุปแล้วคือเขาบนล่างเอาไปติดตามต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะว่า งวดนี้หลายสำนักได้ส่งมา งวดที่แล้วของ เอ่อเซียนจังกับเขาแต่ว่าบ่ได้เอามาลงของ อาจารย์สร้างล็อกกับเขาแต่ว่าแอดบ่ได้เอามาลงเพราะว่าแอดติดภารกิจอยู่จังหวัดเนาะค่ะเนาะก็เลย เฮ็ดให้พลาดโอกาสค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เมื่อคืนนี้บอกอาจารย์เพิ่นแล้วอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์สร้างล็อกกับเซียนจังสิเป็นตัวใด พองวดที่แล้วของเพิ่นเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ ของปูหาเจ็ดแปดก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวไปเมืองไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สำนักแรกเนาะค่ะเนาะเป็นของพ่อพม พ่อพมบอกว่าวิ่งรูดที่สาม ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นจับคู่ให้มีห้าเจ็ดห้าเก้า แปดสี่ห้าสามเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าสองเก้าสาม หกสามสี่หนึ่งสี่เจ็ด ชุดวิน เก้าสามหกเจ็ดสี่ ตัวระวังคือเก้ากับสามเนาะค่ะเนาะพอผมจับให้เน้นให้ก็คือห้าสามเจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสาม หกสามนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพมนะคะ ต่อไปสำนักต่อไป สำนักต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของเจนาง เอ่อเจนางให้วิ่งรูดที่สี่กับห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะสี่กับห้า เลขจับคู่มีห้าศูนย์ห้าห้าสี่สอง สี่หกสี่สี่สี่เจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์สี่แปด เลขชุดสามตัว เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์สี่เจ็ดห้าห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ ตัวเน้นของแอดคือห้าศูนย์ ห้าห้า สี่เจ็ดกับแปดศูนย์เนาะค่ะเนาะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามึงพิจารณาไปนำกัน ส่วนลาวพัฒนา เอฟ ซี ขอนแก่นเพิ่นบอกว่าเป็นชุดแก้มือ เด่นที่เจ็ดแปดหกนะคะ ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้มี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า ตัวที่เพิ่นเน้นสุดๆคือหกแปด หกเก้า เจ็ดเก้านะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของคนงบน้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของคนงบน้อย คนงบน้อยแปดตัวเดียวนะคะ เลขชุดสองตัวมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ มีแค่นี้ อันนี้คือคนงบน้อยอีหลีเนาะค่ะเนาะ คนงบน้อย ส่วนของเซียนจังนะคะ ลาวพัฒนาของเซียนจังงวดที่แล้วเพิ่นเข้า เจ็ดแปด งวดนี้เพิ่นบอกว่าหลุดที่หนึ่งกับสาม ตัวเลขจับคู่ให้มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามสี่ ตัวกันหนึ่งศูนย์กับสามสามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของปูหาเจ็ดแปด ปูหาเจ็ดแปดให้วิ่งรูดที่สองกับสาม ตัวเลขจับคู่มีสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เลขเบิ้ลมีสองสอง หกหก ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะเนาะ เฮงเฮงรวยๆนะคะหลวงปู่ว่าจังสัน ส่วนลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศบริทรงมาโดนแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยไปติดตามเพิ่นทั้งเมสเสจเมสเสจเห็นเลยว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเน้นๆคือวิ่งรูดที่ห้ากับศูนย์ ตัวเลขสามตัวคือสี่ห้าศูนย์ สี่สามศูนย์ ชุดสองตัวคือห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ตัวที่เพิ่นเน้นให้คือตัววงเล็บสีแดงนะคะ มีห้าศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ห้าสี่มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำนักเด็ด ที่แอดเอามาลงเป็นโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมได้รู้จักนำมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมคนงบน้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคนงบน้อย คนงบน้อยอย่าลืมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางสำนักเด็ดกับคนงบน้อย ให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก ให้ท่านผู้ชมได้นำไปเฮ็ดการบ้าน เมื่อแลงสองทุ่มครึ่ง เราจะนับเงินกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เดินทางไปลาว แล้วก็ ไปประสานสัมพันธ์รับเงินกลับมา สองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมขอขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน โชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ